เปิดต่อครับเอกสาร ท่านประธานครับ รับ สวยแน่ บัญชีใน10ศูนย์บริการสารสนเทศศูนย์บริการทัพภาค2รับจ่ายเบี้ยเลี้ยงงบประมาณประจำปี 2564 ประจำเดือนกุมภาพันธ์ ไม่ต้องห่วงนะครับผมมีครบทุกเดือนถึงเดือนกรกฎา เปิดไปทุกเดือนใครอยากดูแผ่นอื่น เปิดไปทุกเดือนถึงเดือนกรกฎาเดือนสิงหาว่าแว่วๆว่าจะส่งมาอาทิตย์หน้า ในเอกสารครับตั้งแต่หัวหน้าหน่วย พันเอกคนเดิมซูมมาหน่อยพันเอกคนเดิมชื่อเดิมนรนชรุ่งนายาธรรับเบี้ยเลี้ยงไป 7,400 พันตรีประกาศสิทธิ์เมื่อสักครู่รับไป 7,400 และสังเกตดีๆตั้งแต่ลำดับที่5ตั้งแต่จ่าสิบเอกนิรันดร์ผู้น่าสงสารจนไปถึงลำดับที่21ลายเซ็นคล้ายๆกันน้ำหมึกเหมือนกันเวลาเซ็นน่าจะใกล้เคียงกันเพราะมันเป็นลายเซ็นในห้วงเวลาเดียวกันและรายชื่อทั้งหมดนี้ยืนยันว่าไม่ได้เซ็นเองเพราะเขาให้ 1,500 ท่านประธาน นี่เดือนอื่นถ้าใครอยากดูเปิดต่อไปถึงหน้าไปถึงคนที่21เดี๋ยวคนอื่นจะร้องไห้เสียใจอีกไม่ได้ขึ้น อ้าวนี่ถึงคนที่21ตามคำสั่ง 1107/2564 ลงวันที่22มีนาที่ลงนามเมื่อสักครู่นี่นะครับถึงคนที่21น้องๆพลคีย์บอร์ดเหล่านี้บอกว่าตังยังไม่ได้นี่ผมแวะโฆษณาให้แป๊บหนึ่งทวงตังให้น้องๆที่ได้รับคำสั่งบอกให้ติดตามการอภิปรายไม่ไว้วางใจของพรรคก้าวไกลวางคีย์บอร์ดลงเถอะแล้วมาตามตังด้วยกันต่อ
ในสิ่งที่ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติท่านได้นำเอกสารนะครับมาอภิปรายนั้น หน่วยกองทัพก็ได้ดำเนินการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่ามีเอกสาร ไม่เป็นเอกสารจริงนะครับมีจุดพิรุธต่างๆนะครับขออนุญาตดูตามภาพนะครับตรงนี้ก็ได้แคปมาจากหน้าจอเมื่อวานนี้ หนังสือที่นำมาแสดงนะครับเป็นหนังสือที่ทำขึ้นในห้วงเดือนมีนาคมถึงเดือนกรกฎาคม 2554 ถ้าท่านสังเกตว่าในลายเซ็นของท่านแม่ทัพภาคที่2คนปัจจุบัน นะครับในหนังสือทั้งสองฉบับนั้น ไม่เหมือนกัน ที่สำคัญคือฉบับหนึ่งเป็นลายเซ็นของอดีตแม่ทัพภาคที่2ท่านก่อน แต่ภายใต้วงเล็บลายเซ็นนั้นเป็นชื่อของแม่ทัพภาคที่2ท่านปัจจุบัน นะครับแล้วก็อีกต่อไปก็คืออดีตผู้บัญชาการกองยุทธการกองทัพภาคที่2นะครับที่มีชื่อที่ลงนามในฉบับนี้ ซึ่งท่านนั้นได้ย้ายไปลงตำแหน่งใหม่เมื่อ1ปีเศษแล้วนะครับก็ยังมีลายเซ็นอยู่ตรงนี้นะครับ ลายเซ็นของรองแม่ทัพภาคที่2ก็ไม่ตรงกับลายเซ็นของจริง นะครับ นามสกุลของท่านแม่ทัพภาคที่2ท่านปัจจุบันในหนังสือก็พิมพ์ไม่ถูกต้อง ซึ่งในลักษณะเช่นนี้นะครับ ไม่น่าจะเกิดขึ้นถ้าเกิดเป็นเอกสารจริง นะครับขอเป็นภาพที่4นะครับ เรื่องของ คณะกรรมการศูนย์บริการสารสนเทศกองทัพภาคที่2นะที่เขียนทั้งหมดนะครับตำแหน่งยศ นะไม่ได้ถูกต้องนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นหนังสือฉบับจริงแล้วนะการเขียนนะยศกับตำแหน่งนะก็ควรจะต้องถูกต้อง และที่สำคัญคือ ได้ตรวจสอบหนังสือดังกล่าวแล้วนะครับเป็นหนังสือของกองทัพภาคที่2นะ เลขที่หนังสือนะที่ออกหนังสือนั้นถึงวันที่31สิงหาคม2564นั้นมีเลขหนังสือแค่8ถึงเลข851แต่หนังสือที่ฉบับที่เอามาแสดงนั้นลงเลขที่หนังสือที่1121นะครับซึ่งยังไม่ถึงในช่วงที่ เวลานะครับตรงนั้น ขออนุญาตเรียนว่าในส่วนนี้นะกองทัพบกในฐานะที่หน่วยได้รับความเสียหาย ก็จะได้ดำเนินการตรวจสอบนะครับแล้วก็ดำเนินการตามเหมาะสมในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป ขอเรียนอีกครั้งยืนยันหนึ่งว่ากระทรวงกลาโหมหรือกรมนเองนั้น ไม่ได้เคยมีนโยบายที่จะให้หน่วยต่างๆนั้นไปดำเนินการอะไรที่เป็นเรื่องของการบิดเบือนไปให้ร้ายกับบุคคลหรือกลุ่มบุคคลใดๆนะครับการดำเนินการก็คือการประชาสัมพันธ์การสร้างการรับรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับเพื่อให้เกิดความสงบสุขในสังคมนะครับไม่ให้เกิดความขัดแย้งครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ